สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณขากับ EP ที่นะคะ 114 แล้วค่ะ เป็นงานผ้าลินินปักนะคะ รอบอกตัวนี้อยู่ที่นะคะ 49 นิ้วค่ะ ส่วนความยาวอยู่ที่นะคะ 27 นะคะ ส่วนราคาตามนี้เลยค่ะ คุณขาราคาดีๆ ราคาสวยๆ กับลินินงานปักนะคะ แบบนี้เป็นทรงแขนนะคะ ข้อศอกนะคะ แล้วก็นะคะแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังสวยๆกันแบบนี้กับลินินงานปักตัวนี้นะคะ คุณขาเรามาดูนะคะสีกันใกล้ๆนะคะพี่บีแจ้งสีใกล้ๆนะคะ ใส่สีเขียวอยู่นะคุณขาสำหรับนะคะพี่บีค่ะ ส่วนตัวนี้เราเรียกนะคะ สีฟ้านะจ๊ะตามมาด้วยค่ะตัวนี้นะคะ ขอเรียกเป็นนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงนะคะ และตัวนี้เราเรียกกันว่าสีเทาไม่ใช่ดำนะคะ เป็นนะคะเฉดเทานะคะ พี่บีใส่คือเขียวค่ะ มีด้วยกันสีสีนะคะ กับลินินนะคะ งานปักรุ่นนี้หน้าและหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ งานผ้านะคะไม่หนานะคะ ตัวนี้งานผ้าเนื้อไม่หนาค่ะ แล้วถ้าคุณซักนะคะ มันจะยิ่งนิ่มให้กับคุณด้วยนะสำหรับนะคะ EP นี้ค่ะคุณคะ ใครชื่นชอบสีอะไรสีไหน คอมเมนต์นะคะ ทักแอดมินได้เลย EP ที่ 114 สำหรับนะคะคลิปนี้นะคะ คุณขาพี่บีนำเสิร์ฟงานลายปักสวยๆกับคุณลูกค้า เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดนะคะไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บีด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ หางานสวยๆงานเก๋ๆนะคะนำเสิร์ฟคุณลูกค้าในนะคะคลิปนี้ค่ะ เรามาจะเจอกันนะคุณขาในคลิปต่อไปนะคะ ว่าพี่บีจะเสิร์ฟงานตัวไหน เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ